สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่ลอบซิ่งครับผม ลอบซิ่งหรือว่า บางพื้นที่ก็เอิ้นแงบบางพื้นที่ก็เอิ้นตุ้มครับพี่น้องนี่ ก็นี่ครับผมสิใส่หมองนี่ ก่อนหน้านี้เราเคยมาปักเบ็ดครับพี่น้องเลาะนี่ พอมีกบอยู่พี่น้อง ก็เลยว่ามื้อนี้เอานี่ครับผม ลอบซิ่งเฮาแล้วก็เหยื่อปลาสับครับพี่น้องนี่ครับผมเอามาใส่หาหลังครับพี่น้อง เบิ่งกันว่าสิมีกบเข่าจักโตครับพี่น้องเอาแบบหลังยาวมาใส่ ครับบรรยากาศ เลาะนี่เป็นตามีกบอยู่พี่น้อง นี่เขามาใส่แล้วเขาได้อยู่หม่องนี้แล้วครับพี่น้อง แต่อีกธงหนึ่งที่เขาไปใส่น้ำกัน ใส่สองธงธงหนึ่งบ่ได้จักโตพี่น้องบ่มีกบนี่ครับมันอยู่เป็นหม่องเลยครับกบบ่ได้อยู่คู่หม่องเลยครับ นี่ครับ แบบนี้สิมีอยู่ครับ ใส่เบ็ดถือก็แสดงว่าสิมีเดี๋ยวเขาไปใส่กันครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเขาสิใส่หม่องนี้ครับพี่น้อง มานี่เลย ครับเคลียร์พื้นที่ครับ นะครับใส่เหยื่อก่อนครับบัดนี้ มันนี่ปลาสับนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาสับปลาสับ หาหลังครับพี่น้องมันนี่เฮามาใส่หาหลัง ซ้ำสิกินกับสิบ่ได้อยู่บ่พี่น้อง หาหลังพอ แล้วล่ะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับหลังแรก พี่น้องหลังที่สองเขาสิใส่หมองนี้ครับ ที่สองใส่หนึ่งเลย ไป เรียบร้อยครับ หลังที่สามใส่หมองนี้ครับพี่น้อง สามใส่นี่ ล็อกแบบนี้ก็ได้ง่ายคือดีคือกันครับพี่น้อง เสร็จครับ พี่น้องเดี๋ยวผมใส่เบิ้งแค่นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันครับตอนเช้า จะเป็นจังไดครับพี่น้อง ใส่เบิ้งสามหลังครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องนี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าหลังจากเมื่อวานเฮามาใส่ ลอบซิ่งเนาะครับพี่น้องใส่ลอบซิ่งนี่ครับเลาะนี่ ไม้เลาะนี่ ใส่ไปหาหลังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับหลังจาก ก่อนหน้านี้เอาเบ็ดกบมาใส่แล้วเลาะนี่มันมีกบผมก็เอาลอบซิ่งเอาเหยื่อปลาสับมาใส่ลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งกันครับว่าตอนเช้านี่ผลงานเฮาสิเป็นจังไดพี่น้อง สิได้การบ่ไปลุ้นนำกันครับ ครับผม ก็ใส่ หากินหาอยากนะครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับตามแบบหากินแบบบ้านๆครับก็บ่ได้ใส่หลวงใส่หลายใส่ขายใส่หยังคือเขาเจ้าดอกครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ มาเบิ่งกันครับว่า สิมีกบบ่พี่น้อง แต่ว่ามันมีอยู่มันสิเข้าบ่ ว่านเขาใส่ไว้นี่หลังแรก เบิ่งกันครับ คือบ่ล่ะพี่น้อง หลังแรกสิแหกหมานบ่ลุ้นนำกันเลยครับพี่น้องโอ้มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมือมานำ โอ้โหพี่น้อง หลังแรกเข้ามาจักโตครับพี่น้อง3โตครับพี่น้อง นี่ครับผม3โต หลังนี้3โตครับเอาละครับ3โตงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บครับ ผม กบออกมากันครับพี่น้อง นี่ครับตัวแรกครับพี่น้องโอ้โห ไป กบปีนี้ก็สิ รุ่นนี้หลายพี่น้องรุ่นแบบ นี่ครับ รุ่นกดลอดเกตแลดนี่รุ่นกำลังแสบนี่ครับ ครับ ตัวนี้คือห่าวตัวนี้บ่ยอมออกพี่น้อง ครับผม3ตัวครับหลังนี่ ครับผมจัดการเลย ไปรุ่นหลังต่อไปครับ เอาครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีเต้นอยู่ด้วยครับพี่น้อง เห็นเต้นอยู่ว่างัน เต้นอยู่ด้วยครับพี่น้อง เบิ่งกันครับผม ปั๊บ อ๋อหลังนี้2ครับพี่น้องโคตรอมล่อมอยู่นะ หลังนี้มา2โตครับพี่น้องนี่2โตครับ ไอ้หลังนี้มา2ครับ เด็กการพี่น้อง หลังนี้2ตัว นี่ครับผม ตัวแรก ออกไป ตัวสองครับ ไป เด็กการเด็กการพี่น้อง การเด็กการ รุ่นหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ มองนี้เพิ่นเล่มเข่าออกแล้วครับพี่น้อง มองนี้เพิ่นท่านได้เล่มท่านได้เกี่ยว มองนี้เป็นจังไดครับ โอ้มองนี้ยางยากครับมันจากลมจังหน่อย หลังที่สามครับพี่น้องหลังนี้รุ่นกันเลยครับ <coughs> โอ้ยุ่งไหม พี่น้องหลังนี้ก็มาครับพี่น้อง หลังนี้ก็เข้ามาสองตัวครับพี่น้องนี่ สองตัวครับหลังนี้ก็ได้ เอาครับผม โอ้สองตัว ออกมาเบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับผม ปีนี้ก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับพี่น้อง มีบางช่วงบางตอนบางทีแบบว่ายุงมันกัด มันก็สิแกงนะครับคลิปอาจสิบ่นิ่งปานใดเรื่องคลิปครับพี่น้อง ต้องขออภัยครับพี่น้อง ยุงหลายครับพี่น้องบางทีมันกัด มือเฮาหมองห้องถือกล่องน้ำบางเทื่อ นี่ครับผมตัวที่สองครับ ขออภัยพี่น้องน้ำครับพี่น้องอาจสิบ่นิ่งเป็นบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง เอาละครับมาแล้วครับโอ้สามหลังเข้ามา ทุกหลังเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ ใส่ให้หน้าหลังหนึ่งครับพี่น้อง ได้ นี่ครับผม อันคือเงียบแต่ละพี่น้อง อันคือเงียบแท้ เหมือนกันครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็มาครับพี่น้อง มาสองครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้ นี่ครับผม สองครับ มา บ่พลาดเลยครับพี่น้องขันมองไหนมีกบนี่ นี่แหละครับ สูตรนี่ รอบเงียบเฮ้านี่หรือว่า ตุ่มนี่ครับพี่น้องใส่กบนี่ คันมีกบเห็นบ่ค่อยพลาดครับพี่น้องเข้ามาเบิดแล้วครับมันอยู่เลาะๆไกลๆ อ่ะพี่น้องไป เบิ่งกันกับกบ กบปีนี้ก็รุ่นแบบนี้แหละหลายครับพี่น้องกันมีน้อยใหญ่สลับกันครับพี่น้อง เบิ่งกันครับผม ครับผม ตัวกบ ตัวหน่วยไข่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวกำลังเสียบ <coughs> นี่ครับผม มาพี่น้องมันเข้าดีแท้ ถือว่าเข้าดีได้นี่ครับพี่น้องสี่หลังเข้า หลังละสองสามตัวอยู่ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับอันนี้ นี่แหละครับพี่น้อง อยากได้เขาก็จังมาหาใส่กินครับพี่น้อง ก็สิพอได้อยู่ได้กิน คนมายิงนกได้นี่พี่น้องห้อยดกคนนี่ นี่ครับห้อยดกขนนก นกเขาได้นี่ นกเขา <coughs> นกเขาก็เป็นสัตว์สงวนอีกประเภทหนึ่งนะครับพี่น้อง นกนี่เป็นสัตว์สงวนหลายครับพี่น้องก็สิบ่ได้หาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องมันเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับพี่น้อง ใครอยากเบิ่งการหานกก็ต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้อง เกือบ 90% เป็นนกสงวนนกคุ้มครองเบิดครับนกประเทศไทย พี่น้องไปเบิ่งลอบ ซิ่งหลังสุดท้าย เป็นจังใดล่ะพี่น้องหลังนี้ หลังสุดท้ายเฮา ลุ้นกันครับพี่น้อง ลุ้นกันคู่หลังเลยมันบ่ได้ใส่หลายอ๋อพี่น้อง มีครับมีตัวหนึ่ง สองพี่น้องสองนี่มันมุดน้ำอยู่ นี่ครับผมสองตัวครับหลังนี้ก็ได้ สองตัว ครับพี่น้องไปเอา ออกเก็บกันครับ โอ้ย มาห่าวแต่ต้นเอา ครับผม โต มาแล้ว ครับผม ไป เด็ดๆเลยครับพี่น้องเขาคู่หลังครับพี่น้องเหมือนหาหลังเข้า ไม้นี่มีกบครับพี่น้อง มีกบเบิดเลยแต่ว่ามันมองใส่บ่หลายครับมันสิมาถอดอยู่หมองนี่แหละคือ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้องทงไฮทงหน้า มื้อนี้เฮามา ยามรอบน้ำกันสิ่งกบมื้อนี้ใส่เหยื่อปลาซับครับพี่น้อง หาหลังเฮาเข่าคู่หลังครับ นี่ครับ หมาย เบิ่งผลงานกันครับ นะครับผมมื้อนี้ หาหลังเฮาครับพี่น้องหาหลังแล้วกับผลงานมื้อนี้เฮาได้ หาหลังเขา หลังละ2โต4หลังแล้วก็3หลังตัวหนึ่งก็เป็นทั้งเบิด11โตครับพี่น้อง11โตครับพี่น้อง นี่ครับกบกะโอ้กำลังรุ่นกำลังแสบครับพี่น้องกับ หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมา ใส่กบครับพี่น้องมองนี้มันมีกบหลังจากก่อนอันนี้ผมเคยเอาเบ็ดมาปักแล้วว่ามันมี ก็เลยเอา ลอบเนาะมาใส่ลองเบิงพี่น้อง เข่าครับพี่น้อง เข่าคู่หลังเอา กะนี่ครับพอได้อยู่ได้กินครับเป็นการหากินแบบ บ้านๆเฮาครับพี่น้องหาพอได้อยู่ได้กิน กะหามานำบริเวณ <coughs> พื้นที่ที่เฮาอยู่อาศัยครับพี่น้อง ในพื้นที่ในหมู่บ้านแหละครับพี่น้อง กะฝาก เป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจังบ่พลาดคลิปครับผมกะ หากินแบบบ้านๆก็สินำเสนอคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆพยายามสิลงคลิปให้เบิ่งคู่มื้อครับพี่น้องถ้าบ่ติดธุระถ้าบ่ได้ไปไสนะครับพี่น้องถ้าช่วงไหนบ่ได้ลงคลิปก็แสดงว่า มีธุระมีภารกิจต้องเฮ็ดก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องเพราะว่า ก็ต้องเฮ็ดหลายอย่างเนาะครับพี่น้องก็มื้อนี้ จังได๋ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ